ชาวราศีกุมทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราจะมาพูดมาคุยกับชาวราศีกุมว่าภายในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนี้นั้นดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านจะทำอะไรจะเป็นผลดีจะมี กำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านและอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ ท่านจะมีโอกาสที่จะต้องออกนอกพื้นที่หรือว่าไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินนอกสถานที่บ่อยครั้งการเจรจาหรือว่าการพบปะกับคนทั่วไปในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมทุกท่าน เราก็มารับฟังในเรื่องของดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงของเดือนพฤศจิกายนกันก่อนว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างไหมในเรื่องของดวงชะตานั้นก็ถือว่าท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้ก็จะดีมีความรุ่งเรืองมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านบางสิ่งบางอย่างนั้น ท่านที่เคยรอคอยมาในช่วงก่อนนั้นก็จะสิ้นสุดและก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านเคยไปสมัครงาน อะไรเข้าไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะได้ทำงานอย่างเต็มที่ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีงานที่ดีมีคนยกย่องมีคนให้การสนับสนุนตัวท่านอีกแต่หากถือว่าในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำมีทั้งงานที่เรียกว่า ใกล้และงานไกลหรือบางทีท่านก็ได้งานใหญ่ๆเข้ามาทำงานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ท่านชอบและก็มีความถนัดอยู่เสมอท่านมีพรสวรรค์ในเรื่องการทำงานการทำงานนั้นถือว่าไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนรวม หรือจะทำงานส่วนตัวก็ราบรื่นดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าทำงานกันอยู่ส่วนมากคนส่วนมากเราก็จะได้การสนับสนุนจากเพื่อนฝูงอีกต่างหากเขาก็จะให้ความคิดเห็นให้ความร่วมมือกับเราทั้งนั้นในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานก็อยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนพฤศจิกาที่มีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นประสบกับสิ่งดีๆในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของวันที่ 9 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ใน ราศีธนู อันนี้จะทำอะไรก็จะให้ชาวราศีกุมได้ลงมือทำได้เลยในเรื่องของการค้าขายก็จะเป็นจุดยืนที่ดีท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะขายอะไรของขาย หน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ก็จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอย่างมากมายมีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ถ้าหากว่าท่านมีคู่แข่งหรือว่ามีคู่ที่เรียกว่ามาขายแข่งกับเราในช่วงนี้ก็สู้ท่านไม่ได้เพราะว่าดวงของท่านดีกว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ คนที่มาขายแข่งกับท่านก็อาจจะสู้ท่านไม่ได้ อาจจะต้องหลีกลี่ให้ท่านขายดิบขายดีอีกต่อไปเพราะฉะนั้นการทำมาหากินนั้นย่อมจะมีการขัดฝางกันบางท่านก็เข้ามาเพื่อจะชิงดีชิงเด่นกันก็สู้ท่านไม่ได้เพราะฉะนั้นการทำงานในช่วงนี้ถือว่าท่านทำได้ดีมีลูกค้าติดกันอย่างมากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างถนนหนทางหรือสร้างบ้านสร้างตึกอันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆการทำมาหากินนั้นก็ถือว่าท่านเป็นคนที่มีฝีมืออีกอย่างหนึ่งท่านจะมองเห็นในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าท่านจะอ่านเกมออกหมดท่านเป็นคนที่เรียกว่าเฉลียวฉลาดทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่เรียกว่ามีชื่อเสียงอีกต่างหากทำให้ตัวของท่านนั้นโด่งดังใครๆก็อยากจะรู้จักใครๆก็อยากจะมาสมัครเป็นลูกน้องท่านเป็นคนที่เรียกว่าจิตใจดีมีความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับสังคมอีกต่างหากในเรื่องของงานเกี่ยวกับงานส่วนรวมท่านก็ให้ความร่วมมืออยู่เสมอท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครท่านทำอะไรก็ทำด้วยใจของท่านจริงท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดน้อยแต่คิดมากทำงานมากท่านเป็นคนขยันชอบลุยงานอีกต่างหากจึงทำให้ฐานะของท่านนั้นมั่นคงและมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีไหวมีพริบจะทำอะไรก็มีความคิดอ่านที่โดดเด่น สมกับเป็นผู้นำของคนทั่วไปอีกด้วยในช่วงต่อไปท่านอาจจะได้ดิบได้ดี เจ้านายก็จะรักและก็จะเอ็นดูท่านเพราะว่าชาวราศีกุมในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้อยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นในช่วงของวันที่16จะมีดาวพระอาทิตย์อีกหนึ่งดวงเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็จะทำให้ ชาวราศีกุมนั้นมีความโดดเด่นอีกขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดการประกอบกิจการต่างๆก็จะเจริญรุ่งเรืองการคบคนอีกเช่นเดียวกันท่านก็จะคบใครใครใครก็รักท่านท่านเป็นคนที่เรียกว่าดีมีจิตใจเมตตา มีแต่คนเข้ามาหาท่านท่านก็จะเป็นคนที่เรียกว่ามีชื่อเสียงอีกเช่นเดียวกันการทำมาหากินก็ถือว่าไม่ฝืดเคือง เรื่องการงานการเงินก็ถือว่าคล่องตัวเงินทองนั้นก็มีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองอยู่เสมอ บางท่านมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันอ่อนออมท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่เลือกงานงานทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำนั้นก็จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านจะเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์และจะเป็นคนที่รุ่งเรืองอีกต่างหากการทำงานทำมาหากินนั้นก็ถือว่ามีความทะลุปลุโปร่งท่านจะมองเห็นอาชีพของท่านนั้นได้อย่างกว้างขวางท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบขยายกิจการท่านทำงานอะไรก็จะมีความคืบหน้าอยู่เสมอการทำมาหากินถือว่าไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้น ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นชาวราศีกุมก็ถือว่าดวงท่านดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอยู่เสมอถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับรับราชการก็จะมีเจ้านายนั้นคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจท่านบางท่านนั้นอาจจะได้ดิบได้ดีได้ทำงานเลื่อนขึ้นไปอีกได้มีตำแหน่งที่ดีงามมีเงินมีทองติดตามมาเพราะฉะนั้นดวงของท่านอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะถูกใจของคนทั่วไปถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบรับจ้างชอบทำโน่นทำนี่ท่านก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีคนจ้างท่านท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าไม่ว่างงานท่านจะมีงานอยู่เสมอ งานดีเงินก็มีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่าน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถือว่าเป็นดวงที่ดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ให้ท่านระวังอยู่บ้าง จะเป็นการดีในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ในเรื่องสุขภาพและพรานามัยอาจจะมีการเจ็บหรือว่าอาจจะมีการไม่สบายเกิดขึ้นโดยที่ท่านอาจจะไปติดเชื้อมาจากผู้อื่นอันนี้ท่านระวังเอาไว้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้บางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นและบางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างเป็นการดีในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนให้ท่านระวังของมีคมอาทิเช่นมีดโกนหรือว่ามีดหรือว่าของแหลมคมอันนี้อาจจะมีการบาดหรือว่าอาจจะมีการทิ่มแทงได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราระวังเขาไว้มันก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมานี้นั้น เป็นการที่เรียกว่าดูดวงล่วงหน้าให้ท่านได้รับรู้ไว้การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลและมีการบางคนก็ รับรู้แล้วถ้าหากว่าสิ่งไหนดีก็เอาไปปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นเขาไว้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังของเรานั่นจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง การทำนายดูดวงนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าเราดูโดยส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยกับท่านผู้ชมด้วยชาวราศีกุมในช่วงของเดือนพฤศจิกายนสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นให้ท่านระวังการทำงานร่วมกับคนอื่นอาจจะมีการผิดใจกันได้ในช่วงนี้อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆในความคิดเห็นที่เรียกว่าไม่ตรงกันงานทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็ดำเนินไปได้ด้วยดีถ้าหากว่าท่านจะคบใครก็ให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีอย่าไปไว้ใจใครมากนักเขาอาจจะไม่จริงจังกับเราสำหรับลูกน้องอีกเช่นเดียวกันเราเป็นเจ้านายเขาเราก็ต้องหมั่นดูแลบางคนก็จะไม่ค่อยจริงจังอะไรกับเราในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีในเรื่องสมบัติทรัพย์สินเงินทองอันนี้ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็อย่าให้ใครมาแตะต้องหรือว่าอย่าให้ใครมาขอหยิบขอยืมถ้าหากว่าเขายืมไปแล้วอาจจะมีเรื่องมีราวเวลาเราไปขอคืนอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นเราควรตัดไฟเสียแต่ต้นลมเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ใครจะเป็นการดี ในสิ่งที่ดีๆก็มีในช่วงของเดือนพฤศจิกา สิ่งที่ต้องระวังก็มีท่านระวังเอาไว้ตามที่เราบอกและเราบรรยายให้ท่านได้รับฟังกันก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี